ข้อหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านในการปลูกทุเรียนให้ได้ผลผลิตดีมีอะไรบ้างคะ แบบวิธีปลูกทุเรียนปลูกพืชแหลกนูแบบเอ้ยแหลกปลูกดีไหมแบบเขาปลูกเหมือนกันหมดมา
ปลูกเลยปลูก เหมือนกันไหมนั่นนะ
แบบขุดหลุม เขาแบบให้ผลผลิตดีไหมปลูกแบบนี้
ดีแต่ก่อน การดูแลมัน ไม่ไก่มีศัตรูพืชมาพี่
อืม ข้อสอง เกษตรกรในอดีตมีวิธีดูแลทุเรียนยังไงให้แข็งแรงโดยไม่ใช้สารเคมี
ใส่ปุ๋ย อินทรีย์ปุ๋ยคอกนะ
สองอย่างเนี่ย
อืม เหมือนน้ำกันแหละ
ข้อสามสภาพแวดล้อมแบบไหนเหมาะกับการปลูกทุเรียน
ไม่ร้อนมากอากาศไม่ร้อนมาก
อากาศไม่ร้อนมาก
คุณก็ไม่คุณ อากาศไม่ร้อนมากกันแหละ
อือฮึ ข้อสี่ ดินประเภทไหนเหมาะกับการปลูกทุเรียนมากที่สุด
ดินดินรวน
อย่างเดียว
ดินร่วนบนซุยอะไร ดินร่วนเออดินร่วน ก็ดินดินเหนียวเรียนไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
เวลาแข็งมันแข็งเวลานวลมันนวล
อ่า ข้อห้าการปลูกทุเรียนในพื้นที่ลุ่มกับพื้นที่น้ำท่วมขังควรทำยังไง
หยอกคูหรือไม่ก็หยอกหลงมันเทศอะไร
ร่องมันเทศ ก็คือที่ยกทั้งแถวยาวเลย
มัน
การปลูกทุเรียนร่วมกับพืชชนิดอื่นมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้าง
ก็ดีก็ได้ผลผลิตเพิ่มเลย ก็เสียก็เพราะว่าต้นไม้ใหญ่มัน มันบังต้นเลี้ยนหรือว่ามันชิงปุ๋ยเลี้ยนก็เสียตรงนั้น
อ๋อมันชิ่งปุ๋ยด้วยเหรอ ระยะห่างที่เหมาะกับการปลูกทุเรียนแต่ละต้นต้องระยะห่างเท่าไหร่
สิบคูณสิบ
สิบคูณสิบมีอย่างเดียวไม่แบบอื่นแล้วมั้ย
เก้าคูณเก้าก็ได้สิบคูณสิบก็ได้
แล้วแต่สวนใช่ไหม วิธีการปลูกทุเรียนจากเมล็ดกับการตอนกิ่งมันต่างกันยังไง
ปลูกเมล็ดมัน มันจะมีราก รากฉับว้า กับการตอนกิ่งปลูกแม่นมันมีรากแก้วกัน
อืมเสื้อตอน
นึกว่ามันต้นว้า
ตอนกิ่งอะ
ตอนกิ่งมันก็ต้นแต่ มันไม่มีรากแก้ว
ข้อเก้า มีเทคนิคในการเลือกต้นกล้า ทุเรียนที่แข็งแรงสมบูรณ์แบบเธอตอนไปเลือกซื้อต้นทุเรียนอะ
และ แล่ต้นตืบๆเลยที่ก็เทียบยอดแล่ต้น
เลือกโคนและอะไรพวกนี้
ต้นฟันแล่คูนนั้นแล่คูนตืบๆ
อืม การใช้สารกระตุ้นการออกดอกในผลทุเรียนมีผลดีผลเสียยังไง
ผลดีก็ได้ผลผลิตเร็วผลเสียก็คือถ้าทำไม่เป็นแต่ทุเรียนมีมีสิทธิ์ตาย ถ้าดูแลไม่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 ตัวถึง
ข้อ อืม
ไม่ต่อเนื่อง
ข้อสิบเอ็ดมีวิธีเลี้ยงดอกแล้วก็ติดตามผลทุเรียนยังไง
ก็ แรงดอกก็จดไว้เลย กี่วันใส่ฉีดปุ๋ยที่
ปกติต้องกี่วัน
สิบห้าวัน ส่วนมาก
วิธีการให้น้ำแบบไหนช่วยให้ทุเรียนเติบโตแข็งแรง
ให้เรื่อยๆแต่อย่าให้มาก
แต่บ่สามารถให้ช่วงไหนได้มั้ง
ช่วงเช้า ช่วงเย็น
ช่วงเช้า เช้ากับเย็น
อืม
ให้ประมาณกี่นาทีได้
ยี่สิบ
ยี่สิบ มีวิธีบำรุงต้นทุเรียนให้แข็งแรงและทนต่อโรคยังไงบ้าง ทนต่อโรค
ต้นโตลูกก็ ฉีดยา ฉีดยากันแมลง ถึงงั้น ไอ้ ราดปุ๋ย
ที่โคนได้ปะเนี่ย
ไตโคนะไตโคเดอร์มาเนี่ย
อืม
กันเชื้อรา
ไซโคโรมา
ไตโคเดอร์มา
ควรตัดแต่งกิ่งทุเรียนยังไงให้ต้นแข็งแรงได้ผลผลิตดี
ก็กิ่งที่ โซนๆนั้นแกออกตัดออกไปเลยเหลือกิ่งนึงไว้กิ่งนึง
ก็คือให้มันโล่งใช่ไหม
เล่ให้มันโล่งๆ ให้อากาศเข้าถึง ให้แสงแดดเข้าถึง
อ่า ควรตัดแต่งกิ่งแบบไหนเพื่อลดความเสี่ยงจากลมแรงและพายุ
ตัดแต่งกิ่งให้มันโล่งเลย
ให้มันโล่ง
อย่าให้มันถึกถ้ามันถึกใบหมากลมปัด
ลอม อืม ดูแลทุเรียนยังไงเมื่อ เมื่อเริ่มติดผลให้ คุณภาพดีที่สุดแบบ พอมันเป็นโรคดูแลยังไง
ก็ ดูแล ต่อลูกที่ไม่สมบูรณ์ก็ ตัดตุ่มนะ
กระทุบเลยเหรอ
เอาลูกที่สมบูรณ์ไว้ มันจะได้ไม่ มีอาหารกันถึงลูกจะเติบ
อืม วิธีป้องกันไม่ให้ผลทุเรียนร่วงก่อนเก็บเกี่ยว ทำยังไง
ฉีด ปุ๋ยนะ บำรุงดอกบำรุงผล ปุ๋ยไอ้นะ ไอ้แคลเซียมโบรอนนะ
อ๋อ ฉีดอย่างเดียวอะแบบต้องดูแลโคนแล้วไหม
ฉีดอย่างนี้พอคนไม่ ต้องดูแล
วิธีป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชของทุเรียนมีอะไรบ้าง
นั่นฉีดยาฆ่าแมลงอะไร
ฉีดยาโอเค แมลงศัตรูพืชที่เป็นอันตรายต่อทุเรียนมีอะไรบ้างแล้วก็ควรรับมือยังไง
เพียต่างๆนั่นแหละ
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่มันกินใบ แล้วก็ นอน นอนก็กินใบบางทีก็กินต้นกัน
ถึงถ้ามันมันมากก็ทำเพื่อรับมือเพื่อ
ทำมือปือคือซื้อยามาฉีดปนหรือไม้กระดาษที่คูน
แบบทันทีเลยใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ใช้สารเคมีหรือวิหรือวิมีวิธีธรรมชาติในการป้องกันโรคแมลงไหม
จากสารเคมีถ้าว่าไม่มียาธรรมชาติ
อืม
ต้องใช้สารเคมี
มันเป็นยาธรรมชาติแบบแบบไหนมั้ง มันคือยาอะไร
กับ ยาธรรมชาติเลย บางนี้ห้าอย่างไม่มี
อืม วิธีสังเกตว่าทุเรียนพร้อมเก็บแล้วเป็นก็คือสังเกตยังไง
วินมันบวมมา
วินบวกบ่
เออเกาะแร่มันจะดังป๊อกป๊อก
เสียงแบบกลวงๆไหม
เออ
อ่า ควรเก็บเกี่ยวทุเรียนยังไงให้คุณภาพดีไม่ให้ช้ำไม่ให้อะไรแบบนั้นเก็บกันเถอะ
ตัด ตัด
ตัด
ตัดตัดตึงหลักไว้ดีหายล้นปืน
อืม หลังเก็บเกี่ยวควรเก็บทุเรียนยังไงให้สดไหมอยู่ตลอดสมมุติเก็บลงมาวันนี้เก็บมาสองสามวันแบบนี้ยังให้มันสดอยู่เลย ต้องเก็บในพื้นที่แบบไหน
พื้นที่ร่ม
ไม่ถูกแดดเหรอ
อ่า
อ่ะ ทุเรียนใช้เวลากี่ปีถึงจะเริ่มให้ผลผลิต
สี่ถึงห้าปี
สี่ถึงห้าปี ต้นทุนหลักในการปลูกทุเรียนมีอะไรบ้างต้นทุนหลัก
ต้นรักกับ ปุ๋ย
ปุ๋ย
ยาบำรุง ตอน บำรุงผลยาบำรุงหรือยาฉีดเปียยาฉีดยาฆ่าแมลง
ก็คือหลักๆเลย
อืม
โอเค อุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกประกอบด้วยอะไรบ้าง
จอบ
จอบอย่างเดียว
จอบเสียม
โอเค แล้วก็ ต้องการให้มีการสนับสนุนจากหน่วยงานไหนมั่ง
รัฐ
ของ
รัฐบาลนะเพื่อเกษตร
ให้เขามาช่วยอะไร ช่วยเรื่องอะไร
ช่วย ดูแลเรื่อง ปุ๋ยเรื่องอะไร
ครับ
ยาฆ่าแมลง
อ่า
ให้คำปรึกษา
อืม โอเค